ครับสาธุครับท่านวินิจบุตรบุญตันผู้เดินมรรคในลำยถาภูตญาณทัศนะอาการทางจิตท่านเป็นไงครับ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะสาธุ อาการทางจิต นะในเบื้องต้น ข้าพเจ้าก็ ตอนนี้ก็ ดับผัสสะเจ้าค่ะ แล้วก็ เบื้อง เบื้องต้นก็ น้อมกราบพระองค์เรียบร้อยแล้ว ก็น้อม สัมมาสมาธิที่ประกอบองค์ห้าประเสริฐน้อมยถา ภูตญาณ สมาธิเจ้าค่ะ แล้วก็มีอาการฟุ้งไป ข้าพเจ้าก็ตอนนี้ก็ ขึ้นเขาลงเขา ไปตามปกติเจ้าค่ะ
สาธุ แล้ว
แต่เมื่อ
อันนี้งดงามในเบื้องต้นใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะ
อ่าแล้วแล้วงดงามในเบื้องต้นนี่มีไหม มีชาฤษีไหมมีติดตึกมีวิตกวิจารไหมหรือมีสายฟ้าไหม
เมื่อเช้านี้ยังไม่ทัน ข้าพเจ้ายัง เคลียร์พื้นที่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเจ้าค่ะ มีแป๊บมาที่เท้าเจ้าค่ะ
เท้าไหนครับ
ข้าพเจ้าก็
เท้าข้างไหนครับ
เท้าข้างซ้ายเจ้าค่ะ
อ่าตรงตำแหน่งไหนนิ้วโป้งนิ้วชี้ หรือว่าส้นเท้า
ตรงส้นเท้าเจ้าค่ะตรงข้อเท้าส้นเท้าเจ้าค่ะ
ส้นเท้า อ่าตรงส้นเท้าแป๊บมาเลยแรงแค่ไหนครับแรงแค่ไหน
เจ้าค่ะ แรง ไม่มากเจ้าค่ะพอปานกลางพอทนได้เจ้าค่ะ
อ่าแล้วมีเคลื่อนไปไหนไหมข้างไหนนี่ครับข้างซ้ายข้างขวา
ข้างซ้ายเจ้าค่ะ
ข้างซ้ายอ่าแล้วมีเคลื่อนไปไหนไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่เคลื่อนไปไหนเลยแล้วท่านทำยังไงพอมี
แล้ว แล้วข้าพเจ้าก็
สายฟ้าเกิดแล้ว
เดินสายปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ เมื่อครบแล้วก็แผ่เมตตาเจโตมุติเจ้าค่ะ
สาธุ แล้วมี
แล้ว
แล้วมีอะไรอีกประโยคทอง
แล้วก็ อนุโมทนาบุญ ให้กับผู้ผูกเวร ด้วย ไม่มีการผูกเวร เจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
เก่งมากสาธุจำได้เนาะ แล้วหายไหม
หายเจ้าค่ะ
แปลกไหม
<laughs>
หายเป็นปิดทิ้งเลยหรือเปล่า
หายเจ้าค่ะหายเป็นปิดทิ้งเลยเจ้าค่ะ
อืมอาจจะจำแม่
อาจารย์เจ้าค่ะ
อ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเคยเจอไหมแบบนี้
ไม่เคยเจ้าค่ะ
นะอ้าวก็แสดงว่าท่านได้ รับ อานิสงส์ที่เขาที่ท่านเคยทำเขา
เจ้าค่ะ
จัดการเขาไว้หลายภพหลายชาติไม่ว่าจะด้วยการฆ่าตัดคอทรมาน
โอ้
หรือหรือยุคที่เป็นผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างมีการฆ่าข่มขืนก็ต้อง
เจ้าค่ะ
ทำเขาไว้เนาะหรือว่าเป็นการล่าสัตว์
เจ้าค่ะ
ล่าสัตว์ต่างๆเนาะหรือเรื่องของ อมนุษย์ทั้งหลายแหละก็ไม่เป็นไรไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ท่านจะต้อง
เจ้าค่ะ
เกิดตรงเนี้ยการชำระกรรมเกิดทั้งนอกและในเพราะนั้นการดับผัสสะจึงเป็นหัวใจหลักของท่าน
เจ้าค่ะ
สำหรับผู้ที่เข้ามาในธรรมวินัยนี้ ในธรรมนี้โดยเฉพาะดังนั้นการดับผัสสะจะเป็นเครื่องที่เข้ามาเหมือนเครื่องชาร์จแบตที่จะเติมแบตของท่านให้เต็มตลอดเวลาไม่อย่างนั้นระหว่างวันท่านเจอตรงนี้แล้วถ้าท่านดับผัสสะน้อยเมื่อไหร่แบตจะหมด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พอไปนั่งสมาธิปุ๊บไม่มีกำลัง
เจ้าค่ะ
แรงจะหมดวูบไปเลย
อ๋อเจ้า
เห็นไหมครับอันนี้ต้องระวังแต่พอเขาเกิดขึ้นมาสายฟ้าเกิดมาทำอะไรไม่ได้เลย กิเลสเกิดขึ้นมาใช่ไหมชายฤาษีเกิดขึ้นมาไม่รู้เลยจัดการเนี่ยจัดการไม่ได้ไม่มีกำลัง
เจ้า
ผมต้องระวังระหว่างวันเพราะว่าสายฟ้า
เจ้าค่ะ
จะเกิดได้ทั้งกลางคืนและกลางวันและในสมาธินอกสมาธิ
เจ้าค่ะ
เกิดได้ทั้งหมดนะครับ นะ
เจ้าค่ะ
จึงมีความสำคัญมากในการดับผัสสะระหว่างวัน อ่ะ
เจ้าค่ะ
ท่านเข้าใจและเชิญต่อเลยครับงดงามในท่ามกลางเป็นยังไง
งดงามในท่ามกลางก็ มีอาการฟุ้งไปเจ้าค่ะฟุ้ง แล้วก็ ขึ้นเขาลงเขาแผ่เมตตา ตามปกติเจ้าค่ะ แล้วก็มาดับผัสสะไปเรื่อยเจ้าค่ะ ท่ามกลาง
สาธุและมี สายฟ้าไหมมีการติดการกรรมไหม
มี มีนิดหน่อยเจ้าค่ะมีที่มือ
มีที่มือมือข้างไหนมือ
มาแป๊บแป๊บมีที่มือมือข้างขวาเจ้าค่ะมาแป๊บแป๊บที่หัวแม่มือ
มือข้างไหนครับ ทั้งมือเลยเหรอครับทั้งมือเลยเหรอ หรือแค่หัวแม่มือ
ที่หัวแม่มือเจ้าค่ะ
ชาแป๊บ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 เหมือนถูกไฟดูดเลยเหรอ
น้อยไปก่อนก่อน
น้อยกว่ากันนิดหนึ่ง
ก่อนนั้นเหมือนถูกไฟดูดเจ้าค่ะแต่คราวนี้น้อยแบบ วันนี้น้อยเจ้าค่ะ
หมอสาธุแล้วท่านทำยังไง
ก็ ปฏิจจสมุปบาทเจ้าค่ะ
กำหนดท่อง สายปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ
ค่ะ เจ้าค่ะ
นะแล้วทำยังไงต่อครับ
แล้วก็แผ่เมตตาเจโตมุติเจ้าค่ะ
อ่าสาธุ
แล้วก็เมื่อแผ่จบแล้วก็อนุโมทนาบุญให้กับผู้ผูกเวร
นะและ
ระงับด้วย ไม่มีการจองเวร สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
อ่าแล้วผลเป็นยังไง
หายแล้วเจ้าค่ะ
อ่าหายเดี๋ยวนั้นเลยไหม
หายเจ้าค่ะแล้วก็ดับผัสสะต่อเจ้าค่ะ
เก่งมากนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น จริงนะตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้และ สอนไว้ นะครับที่ท่านที่ได้สืบทอดมาหาพวกท่าน
เจ้าค่ะ
นะครับเป็นธรรมอันเอก
สาธุเจ้าค่ะ
นะที่ผู้ที่เดินมรรคมาถึงระดับนี้แล้วถึงจะเจอ นะระดับอื่นทำไม่ได้นะครับ
เจ้าค่ะ
ดังนั้นการสแกนกรรมการชำระกรรมหนัก จะไป ใบสีสู่ขวัญ จะไป ทำพิธีต่างๆมันทำได้ไหมครับ
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ใช่ไหมไม่ได้เด็ดขาดต้องทำเองตามแบบฉบับของพระองค์ และ
เจ้าค่ะ
การสแกนกรรมนี้แหละจะทำให้ผู้ผูกเวรทั้งหลายแหละ งดโทษต่างๆที่จะมาเอาคืนเรียกทวงคืนนะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นพอได้รับเมตตาตรงนี้แหละ เมตตาที่ท่านปฏิบัติมานี่แหละ เขาก็จะอโหสิกรรมต่างฝ่ายต่างอโหสิกรรมซึ่งกันและกันก็จะไปเกิดภพภูมิที่สูงขึ้น นะครับ
เจ้าค่ะ
ก็ไม่มีการจองเวรอ้าวต่อไปมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับงดงามในท่ามกลางงดงามในเบื้องปลายงดงามในที่สุดเป็นยังไง
งดงามในที่สุด อ่าข้าพเจ้าก็ตั้งมั่น แล้วก็มีฟุ้งไปบ้างนะเจ้าค่ะ ฟุ้งไม่มาก เมื่อฟุ้งก็ ขึ้นเขาลงเขาแผ่เมตตาเจ้าค่ะ
นะสาธุมีไหมมีอีกไหมมีการสแกนกรรมอีกไหมการชำระกรรมหนักอีกไหม
วันนี้ยังไม่มีเจ้าค่ะมีก็ได้กราบ
อ่าสาธุ เกิดเกิดกี่ครั้งครับวันนี้
วันนี้เพิ่งจะ สองครั้งเนี่ยเจ้าค่ะ
อ๋อสาธุแล้วเมื่อวานเกิดกี่ครั้งครับ
เมื่อวาน เมื่อวานเกิด หลายครั้งเหมือนกันเจ้าค่ะ ตั้งแต่ ในท้องเลยค่ะมันปั่นป่วน
อืมสาธุเกิดประมาณไหนฮะลำไส้หัวใจตับม้ามปอด
ไม่ใช่ค่ะรู้สึกจะเป็นลำไส้อะเจ้าค่ะมันโคลกคลากโคลกคลาก
ลำไส้เลย ป้าปอ
มันโคลกคลากเจ้าค่ะเหมือนอย่าง
วิ่งไปทั่วเลยเหรอแล้ววิ่งไปแค่ไหนในลำไส้
วิ่งแป๊บเดียวเลยค่ะ
อ่าแล้วท่านก็เดินสายปฏิจจสมุปบาทเหมือนกันไหม
ก็ ก็ตอนนั้นท่าน ยังไม่ทราบเจ้าค่ะท่าน
อ๋อ
ยังไม่ได้บอกขั้นตอนให้เจ้าค่ะ
อ๋อสาธุอ่าอันนั้นก็คือรอให้เขาเกิดแบบเต็มพิกัดก่อน
เจ้าค่ะ
อ่าเมื่อเขาเกิดเต็มพิกัดแล้วถึงจะอ่าอธิบายขั้นตอนในการปฏิบัติให้ เมื่อรู้ขั้นตอนแล้วถึงจะ
เจ้าค่ะ
ไปดำเนินการต่อเนื่องได้นะครับ
เจ้าค่ะ
ก็เท่ากับวันนี้ทั้งวันมาเนี่ยท่านเพิ่งเจอสองครั้งและช่วงเช้าเจอไหมครับ
ช่วงเช้า ช่วงเช้ายังไม่เจอเจ้าค่ะเมื่อช่วงเช้าก็ ฟุ้งตามปกติเจ้าค่ะ
อ๋อสาธุเพราะนั้นท่านก็ไม่ต้องไปเฝ้าดูไม่ต้องไปอะไรกับเขาถ้าเขาเกิดก็ดำเนินการตามขั้นตอนแต่ถ้าเขาไม่เกิดก็ท่านก็เดินมรรคเป็นปกติ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ข้อสำคัญคือให้มีสติสัมปชัญญะระหว่างวันเนี่ยให้ได้มากตลอด
เจ้าค่ะ
นะครับต่อเนื่องตลอดต่อเนื่องเพราะจะเป็นการชาร์จแบต
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะเปรียบเสมือนการชาร์จแบตชาร์จขุมพลังก็คืออินทรีย์ห้า เขาจะตื่นอยู่ตลอดเวลาจะมีกำลังตลอดเวลาไม่งั้นเวลาเกิด
เจ้าค่ะ
สภาวะขึ้นมาจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย จะหมดเรี่ยวหมดแรงไปเลย
เจ้าค่ะ
นะครับจะต้องชำระกรรมหนักจะต้องมีสายฟ้ามาแล้วจะต้องเดินสายปฏิจจ์เพราะใช้กำลังมาก
เจ้าค่ะ
ในการที่จะ เพ่งไปนะครับเข้าสู่ จุดต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายแล้วเขาก็จะหมุนเวียนกันมาเยอะแยะไปหมด แล้วแต่แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ท่านบางท่านก็อาจจะมาเยอะแยะถล่มทลายเป็นแบบ
อืม เจ้า
เวียงแหเลยมาเต็มไปหมดท่านก็ต้องจำไว้
อืม
อาจจะมาสิบครั้งแต่ท่านเพิ่งแผ่ไปได้สองท่านก็ต้องจำไว้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ว่าหนึ่งและสองและสามและตำแหน่งไหน
เจ้าค่ะ
อย่างนั้นแล้วท่านก็มาทำทีหลังได้ไม่เป็นไร นะครับถ้าระลึกไม่ได้ก็ พยายามกำหนดไว้ กำหนดไว้ให้ได้มากที่สุด
เจ้าค่ะ
นะครับพอสุดท้ายถ้าจำไม่ได้จริงๆท่านก็เดินสายปฏิจจสมุปบาทและแผ่เมตตาทั่วร่างกาย
เจ้าค่ะ
อันนั้นคือจำไม่ได้ ก็ใช้ทั่วร่างกาย กับผู้ฝึกเรียน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะครับก็ไม่ตรงตำแหน่งก็ไม่เป็นไรแต่ที่จำได้ก็จำไปนะเพราะว่าบางบางครั้งเนี่ย การการเดินทางจากโลกธาตุ ได้ เราจะมาถึงท่านใช้เวลานาน
เจ้าค่ะ
นะครับเพราะนั้นเวลามาอาจจะไม่ได้มาเพียงหนึ่งสองสามอาจจะมาเป็นสิบก็ได้ หรืออาจจะมานานๆครั้งหนึ่งก็ได้นานๆครั้งหนึ่งนานๆครั้งหนึ่งหรือทีทีหรือห่างๆอันนี้ไม่ต้องไปเฝ้าดูไม่ต้องไปเฝ้าดูนะครับก็ปล่อยเขา
เจ้าค่ะ
เขามาเมื่อไหร่เราก็อำนวยอวยพรให้เขาด้วยการเดินสายปฏิจจสมุปบาทอัญเชิญพระสูตรพระองค์มาแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะครับนะแล้วเป็นสายปฏิจจสมุปบาทตรงเนี้ยเมื่อท่านเดินแล้วเนี่ยนะครับและแผ่เมตตาแล้ว จำไว้เลยเขาจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยและกรรมหนักตรงนั้นที่ท่านเคยกระทำไว้จะไม่กลับมาหาท่านอีก
ค่ะ เจ้าค่ะ
เช่นถ้าไปปวดที่หัวอย่างรุนแรงแสนสาหัส เมื่อท่าน ชำระกรรมหนักตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาจะหายแป๊บเป็นปลิดทิ้งเลย
เจ้าค่ะ
ถ้าปวดมือหรือปวดแขนปวดขาอย่างรุนแรงแบบ ที่เคยเปิดปวดมาตรงเนี้ยเป็นเวลาสิบสิบปีมาแล้ว แล้วเขาขึ้นมาจี้อย่างเงี้ยนะเมื่อท่านแผ่เมตตาตรงนี้เสร็จเขาจะหายเป็นปลิดทิ้งและจะไม่กลับมาปวด
เจ้าค่ะ
นะครับอ่านี่ท่านก็วางใจได้
เจ้าค่ะ
นะครับถ้าเป็นเรื่องของสายฟ้าเรื่องการชำระกรรมหนักแต่ถ้าเป็นเรื่องของร่างกายก็อีกเคสหนึ่งนะคนละเรื่องนะท่าน
เจ้าค่ะ
อ่าอันนั้นต้องรักษาตามสภาพ นะครับ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติ ในเรื่องของการเดินมรรคให้ถูกต้องทุกอย่างก็จะค่อยๆปรับสมดุลตอนนี้ธาตุสี่ทั้งหลายแหล่ก็ปรับสมดุลไปเรื่อยๆปรับสมดุลไปเรื่อยๆนะ
เจ้าค่ะ
พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเจ้าค่ะพอเข้าใจเจ้าค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับท่าน
ไม่ไม่มีเจ้าค่ะ
นะอ่าเพราะฉะนั้นการเดินมรรคโดยวิธีของพระองค์นี่ก็จะทำให้ท่านเนี่ยแหละ แข็งแรงขึ้น นะครับ
เจ้าค่ะ
ก็จะมีความกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าขึ้นเพราะอะไรเพราะกรรมหนักๆทั้งหลายแหละได้ถูกชำระออกหมด ก็จะเหลือแต่กรรมเบาๆบางๆนะก็จะไม่เยอะนะครับก็จะทำให้ท่าน
เจ้าค่ะ
สุขภาพดีขึ้นสมองดีขึ้น นะร่างกายก็จะเป็นสุขมากขึ้นนะครับระบบดินน้ำไฟลม ก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับ
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรถาม เราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านวินิจบุตรบุญปั้นผู้เดินมรรคในระดับยถาภูติญาณทัศนะที่กำลังชำระกรรมหนักและเจอสายฟ้าแล้ว นะครับ
เจ้าค่ะ
เพียงแค่นี้ก่อนตอนนี้ท่านก็อายุแปดสิบหกปีใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
แปดแปดสิบหกหรือเปล่า
แปดสิบเอ็ดเจ้าค่ะ
อ่าแปดสิบหนึ่งแปดสิบหกเป็นของใครครับ
ของท่านพ่อบุญรอดค่ะ
อ่าเห็นไหมเป็นของท่านบุญรอด ซึ่งท่านก็เข้ามาเดินมรรคเหมือนกันนะครับก็อายุถึงแปดสิบหกแต่ของท่านนี่อายุแปดสิบ
แปดสิบเอ็ดเจ้าค่ะ
อ่าแปดสิบหนึ่งนะแปดสิบเอ็ดนะครับ
เจ้าค่ะ
ก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านวินิจบุญปั้นอายุแปดสิบเอ็ดปีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
สาธุน้อมกราบท่านด้วยความเคารพด้วยความเคารพยิ่งเจ้าค่ะ
อ่า
สวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ